พี่มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ มาดูตัวนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ยาวไปยาวไป ยาวไปโน่น อืม โน่น ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปโน่น ไปนู่น ไปทั้งพุ่นก็มีอีกพี่น้อง มันมีไปน้ำคลองยางยังสิ พอใหญ่แล้วมาหาเก็บกระปูยางแล้วขึ้นแล้วมาพอย่างเหยียบน้ำกระปันนี่พะนะ <laughs> เอ้ยนี่ นี่นี่ นี่ คักบ่พี่น้อง นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดมาเกิดใส่หม้อแกงพะนะ <laughs> เห็ดมาเกิดใส่หม้อแกงพะนะนี่แหละ ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะลูก ถอยมาทางนี้ ถอยมาทางนี้สิคะ อืม ถอยมาทางนี้สิคะ ข้าแต่ถ่ายรูปอยู่หันละอย่าเก็บจักเทื่อเถอะ จักหน่อยหมู่เขาก็มาเห็น <laughs> ว่ามีผู้มาดอกพี่น้อง อยู่ในสวนยางจะพอ อยู่ในสวนยางนี่แหละ มาพี่น้องจ้า มาบัดนี้เข้ามาเก็บกันบัดนี้ เก็บกันเก็บกัน หากเป็นสั่นขาสั่นแห้งพี่น้องนะ นั่นนะ โฟกัสหน่อยนะคะ มือกับกล่องมาสัมพันธ์กัน กล้องไม่ไปกับมือ ตากับข้าแนมแต่เห็ดนะพี่น้อง ไม่ได้แนมมือกล่อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า หลายคัก โอ้ เก็บเห็ดวนไป เนี่ย อืม เพิ่นว่าอย่าเก็บกองไว้เด้อเพิ่นว่ามันสิบ่ออกอีกปีหน้าเพิ่นน่ะ บางคนว่าเก็บใส่คุมันบ่เกิดพะนะ เก็บใส่คุบ่บ่เกิดดอกปีหน้าพะนะ บ่เก็บใส่คุนี่สิเก็บใส่หยังซั่น พี่น้องว่าบ่ บ่เก็บใส่คุแล้วสิเก็บใส่หยังเนาะ โอ้ เบิ่งดอกเพิ่นติล่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดูดูดูโอ้ ธรรมดามันก็ต้องย่างรอหาไปสั่นแล้วซ้ำเขาสิพอแต่ละเทื่อ ที่นี่ก็มีพี่น้อง อยู่ตรงนี้ก็มีนะคะตรงนี้ก็มีนะคะ สามสี่ดอก ตัวนี้ลุงเราไปเห็นคือตัวนี้ ยังเหยียบน้ำกับปานนี้ ลุงก็ได้ ลุงยังเหยียบน้ำกับปานนี้ กินก่อน กินก่อน ดอกยังแข็งอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆก็มี โอ้ยยุงก็ได้ ไม่กัดข่อยท้อ เห็นว่าก็ได้เนาะ โอ้ยเนาะ พี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อ นี่ตัวนี้ลุงเราบ่เห็น ตัวนี้ลุงเขาไม่เห็นนี่ตัวนี้นี่ เกือบมันเป็นเหยียบ เก็บตัวนี้ก่อนลุนลุนลุนขานี่ ได้ขาอยู่ ได้ขาอยู่ นี่ ได้ขาอยู่พี่น้อง นี่สวย สวยงามตามท้องเรื่อง อืม โอ้ยเอาขูดตัง ขูดตังเฮ็ด ขูดตังเฮ็ดพี่น้องจ้า เอาขูดตังเฮ็ด พี่ นี่ บ่เห็นเพิ่น นี่บ่เห็นเพิ่นวังหัน นี่นี่นี่บ่เห็นเพิ่นวังหัน ขูดตังเลย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยยุงก็กัดพอยุง อืมสวย คุณย่าขาอย่ามาบัง อย่ามาบังค่อยนะคะ คุณย่าขา
ยี่สิบสี่ตุลา
คุณย่าขาอย่ามาบังค่อยนะคะ
ยี่สิบสี่ตุลาหกสี่
นี่ ห้อยจะย่างเหยียบไปกับมีหลายอยู่เด้
อืมแม่ต้องไปงานอยาก ในช่วย อยู่รถหาเก็บงาอย่าง
เมื่อวาน <laughs> สวย
โอ้หมู่บ้าน